โอ
อีกอีกค่ะ
้
อกเผาอกเผา
ยก ยกคอขึ้นนะแม่เนาะ
ยกเข้าเออเออเบิ้งเบิ้งเบิ้งอ่องคออกเผาอกเผาไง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 
นี่นะครับพี่น้อง
ถอยจึด
<laughs> โอ้แข้งขายาวนะแม่นี่เนาะ
แมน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 
แข้งขายาวเลยนะครับ
เออ เอาเบิ้งคัก
โอ้มักหน้าตาเพิ่นนะแม่หน้าตาเพิ่นสวยนะครับหน้ายาวนะครับตาแต้มใหญ่เลยพี่น้อง
หวานหวานหน้าตาสวยเขาตัวกันช้อนสวย สง่าตัวค่ะควายตัวนี้สง่าสมูทพร้อม ได้ลาบได้ลายเบิดสุอย่าง
เนาะแม่เนาะในความสูงความยาวเนาะ
แมน ได้ความสูงความยาว
โอ้
เอาอีกรอบนึง
สวัสดีครับพี่น้องครับคลิปนี้นะครับบาตอมนะครับ ได้มาถ่ายคลิปนะครับเปิดราคาควายให้ทางพี่น้องนะครับได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ ได้เลือกซื้อเลือกหาได้เอาไปดูแลไปพัฒนาต่อนะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องที่ มีทั้งความสูงความยาวนะครับ การน่าซื้อน่าเก็บนะพี่น้องไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ในคอกนะครับ เดี๋ยวไปสอบถามแม่นะครับ ว่าแม่จะเปิดราคาอะไรบันไดนะพี่น้องราคา รายละเอียดนะครับ ตัวควายจะเป็นยังไงครับ แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแม่ให้แม่นำตัวให้พี่น้องที่เบิ้งคลิปนี้รู้จักจากเล็กน้อยนะครับ
แม่อำพร บ้านจอมบึงตำบลสีชมพูอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นเบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์เก้าเก้า หกเก้าห้า หนึ่งแปดห้าหกค่ะ
ครับแม่มื้อนี้เขาจะเปิดราคาควายจากตัวครับ
อ่ามีอ่า สามท้อง กับหนึ่งคม
สามทองหนึ่งโคมเนาะ
แม่น
แม่แม่ขอรายละเอียดของตัวแรกก็เลยครับ
จ้าอันนี้เป็น สายพญาหงส์ค่ะ สายพญาหงส์แล้วก็ ท้อง เพชรสยาม
โอ้ทองเพชรสยามพร้อม
ตรวจท้องเรียบร้อย แม่นค่ะ
โอ้บ่ธรรมดานะแม่เนาะ
ตรวจท้องเรียบร้อยประกันล้านเปอร์เซ็นต์
เอ้ ย ครับแม่
ไอ้เบิ้งพร้อมย่างเบิ้งพร้อมเลย
ป้าทายางเพิ่นแม่พี่น้อง
จ้าเงา
ป้าแม่หน้าตาเพิ่นไหมครับแม่ขอ
สวย ตาเต็มแจ่มจ้ำชัด
หน้าตาเพิ่นชัดนะครับ
สายพญาหงส์เนาะ
แม่เบิ่งนะครับ
จ้าเบิ้งเลยค่ะเบิ้งเลย สายพญาหงส์ ลูกที่สองสิมานี่ค่ะ ลูกหนึ่งลูกสองนี่ลูกสามนี่ ลูกหนึ่งลูกสอง ลูกสามในท้อง
โอ้หน้าตาเพิ่นงามเนาะแม่เนาะนี่เนาะ
แมนทับกับคอกแม่อำพรเองเด้อนี่เด้อ
แม่ผมมีครบเลยไหมครับตาแต้มใหญ่เนาะ
แมนค่ะแมน
กะแจ่มจ้ำเนาะพี่น้องกะคอสองอ่องนะครับถุงน่องขาว
สวย จ้า จ้า
กีบเล็บหนาเนาะพี่น้อง
แมน
เอาแม่หน้าตาคนงามงามไหมครับหน้าตาเงาเนาะหน้าตาหวานไหมครับ
งามงามเขาตัวขั้นชอนหวาน ก่อนนะ ปันเฮงเกีย <laughs> สายพญาหงส์ขวัญทัดดอกไม้มี ขวัญเท่านังจ่าขวัญศิลานังแท่นมีขวัญพญากังจ้องมีขวัญหาบเงินหาบท่อนทั้งสองฟังเลยค่ะ
โอ้ครบเลยนะแม่เนาะ
ครบเลยหางลาม เล็บสวย
แม่ความสูงเพิ่นได้ครับหลายปานใดครับ
ประกันร้อยสี่สิบเอาร้อยสี่สิบสองประกันร้อยสี่สิบเป๊ะ
ครับผม แม่
สองเซนเป็นกำไรของท่านไปเลย
แม่เพิ่นได้ความยาวพร้อมเนาะ
แมนความยาวพร้อมค่ะ รายละเอียดด้วยค่ะ
นี่นะพี่น้อง
หันละยืนยังไงมีเพิ่นเบิ้ง
ยืนงามครับยืนงามครับ
อีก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 นิดนึงลูกอีกนิดนึงหยุด
โอ
หยุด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 ห้ยุดหยุดหยุดหยุด หยุดลูกหยุดหยุดหยุดเอาย่างวันนี้ย่าง
อ่าแม่ย่างเลยครับ
เบิ้งเลยหางเบิ้งเลย
บรรทายเพิ่นนู่นแม่เนาะ
มันท้ายสวย เอา สวยสวย
แม่ย่างมาเลยครับ
มาเลยมาเลย
แม่ขาบทกบถอดหรอกเนาะ
บ่ค่ะรับประกันทุกอย่างค่ะ
โอ้หางมาขาบดอกเด้อพี่น้อง
มานค่ะ
เพิ่นได้ความสูงความยาวนะแม่เนาะ
มานค่ะ แม่อำพรร้อยห้าสิบสาม กับควายร้อยสี่สิบสองประกันร้อยสี่สิบไปเลย
<laughs> ครับพี่น้อง
มันแล้วแต่จังหวะย่างจังหวะยืนนะค่ะคันสิเอาว่าสี่สิบสองเป๊ะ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 มันก็ไม่ใช่นะ
นี่นะครับพี่น้อง ครับแม่
คือเขาขันต่ำไว้ก่อนเลยมันจะไม่มีปัญหาตอนจัดส่งค่ะ
ครับ กาพี่น้องเบิ้งแล้วมักนะครับหรือเบิ้งบ่คักใจได้ไหมเนาะ ก็ให้มาโทรสอบถามหรือเบิ้งตัวกิ่งนะครับอยู่ข้อกับแม่พรอีกอีกได้นะพี่น้องเนาะ
จ้า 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 ได้ความยาว
แม่ ครับ
ความลึกความอ่างแล้วก็แม่อำพรผสมกับมือแม่อำพรเองหมอผสมกับนี่เองว่า ท้องล้านเปอร์เซ็นต์เพชรสยาม
เพชรสยาม
คันผู้ใดบ่เชื่อกะหมอมาตรวจ
ครับ
คันผู้ใดบ่มั่นใจก็โทรถามหมอเลยค่ะ เบอร์หมอมีอยู่ในใบละค่ะ
โชว์ใบนี่วะ
แม่นค่ะ
ป้าพี่น้องสะอ่อนนะครับ <laughs> ทองเพชรสยามเนาะ
จ้ะ
ได้กี่เดือนแล้วแม่
โอ้สิบ่สองเดือนหรือ
แม่รับประกันแล้วเนาะ
อ่าน รับประกันล้านเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
รับประกันแม่ตัวทองเนาะ
เพราะ ตรวจท้องแล้วเห็นตัวอ่อนแล้วค่ะ
ป้าพี่น้องสะอ่อนนะแม่นะครับ
สองเดือนกว่า จ้ะ
เอาแม่ ทองพอดีแม่ยังสิแม่จะเปิดไหลไปไหนครับ
อ่า แปดหมื่นเจ็ดพันค่ะ
แปดหมื่นเจ็ดพันบาท
จ้ะ
ต่อรองได้
ทดลองได้
โอเคครับแม่ขอบคุณครับ
รับประกันล้านเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ว่าท้อง
<laughs>
<laughs> ผู้ใดว่ามั่นใจเอาหมอท่านนำมาเลยค่ะ แล้วก็ตรวจ มั่นใจหมอใดเอามาเลยแม่อำพรยินดี ให้ตรวจ
ครับ
รับประกันล้านเปอร์เซ็นต์
เอาพี่น้อง แม่สูงๆยาวๆสินะครับท่องเพชรสยามพร้อมการนาซื้อแล้วเก็บอีกแม่นึงนะแม่เนาะ
จ้าจ้าจ้า
สำหรับพี่น้องที่อยากไปนำไปพัฒนานะครับ โอ
อีกอีกค่ะ
้
อกเผาอกเผา
ยก ยกคอขึ้นนะแม่เนาะ
ยกเข้าเออเออเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
นี่นะครับพี่น้อง
อ่องคออกเผาอกเผาไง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  ถอยจึด
<laughs> โอ้แข้งขายาวนะแม่นี่เนาะ
แมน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 
แข้งขายาวเลยนะครับ
เออ เอาเบิ้งคัก
โอ้มักหน้าตาเพิ่นนะแม่หน้าตาเพิ่นสวยนะครับหนายาวนะครับตาแต้มใหญ่เลยพี่น้อง
หวานหวานหน้าตาสวยเขาตัวกันช้อนสวย สง่าตัวค่ะควายตัวนี้สง่าสมูทพร้อม ได้ลาบได้ลายเบิดสุอย่าง
เนาะแม่เนาะในความสูงความยาวเนาะ
แมน ได้ความสูงความยาว
โอ้
เอาอีกรอบนึง
เอาแม่ครับยางมาเลยครับ
<laughs> ยาวๆเลยบันท้ายกว้างๆเนี่ยเกเพิ่นเนี่ยบันท้ายเพิ่นกว้างค่ะซัวเต็มขึ้นมานี่เฮ็ดจังไดเนี่ย
แม่แม่คันติดท้องตัวใหญ่ไหมเนาะ
มันค่ะคันท้องใหญ่ขึ้นมาสิมีวันไหวหรือเนี่ย บันท้ายเพิ่น
อ่าแม่
จ้า
ขอทวนรายละเอียดอีกจักรอบนะครับแม่
กา อ่า
ความสูงครับ
ความสูงร้อยสี่สิบสองประกันร้อยสี่สิบ
ครับ
แล้วก็
แม่เปิดราคาไว้
อ่ะ เปิดราคาไว้แปดหมื่นเจ็ดพันบาท
ต่อรองกันได้นะแม่เนาะ
ต่อรองกันได้
นะครับ
อ่ะค่ะ
พี่น้องสู่เท่าใดไว้เท่าใดนะครับให้โทรมาสอบถามกับแม่อำพรนะพี่น้อง
จ้า
แม่การอาจจะลดได้หลายนะครับว่าแต่ว่าพูดคุยกันนะครับ
จ้า
พี่น้อง
เบอร์โทรศัพท์ก่อนอีกบ่
อ่าเบิ้งตัวไม้กันครับแม่ครับ
เด้เบิ่งตัวไม้กันทีอ้าว
ไปแม่เขาเบิ้งตัวไม้เนาะ
จ้าเอาตัวไม้มาบัดเถอะ
โอ้เอาถือใจแล้วครับตัวนี้ครับอ่ะพี่น้องก็จะเป็นตัวที่สองนะครับ ที่แม่จะเปิดราคานะครับ แม่ขอเรียกของตัวนี้ครับ
จ้า ตัวนี้ก็ท้องวันที่สิบหกสิงหาคมค่ะ
โอ้
เจ้านุพ่อเขา
เอาแม่เพิ่งอ้างไงเนี่ยเนาะเพิ่งใกล้คลอดแล้วเนาะ
ใกล้คลอดแล้วค่ะเกลั่นแล้ว
ปาดสิบเดือนแล้ว
สิบเดือนแล้วค่ะสิบเอ็ดเดือนน้ำเฮานี่ล่ะ
สิบเดือน นะครับ
วันที่สิบนี่มันสิฮอดมื้อนี้กับวันที่เท่าไหร่ที่หกเด้
ครับแม่
ที่หกอีกสามอีกหกมื้อค่ะ
ปาดพี่น้องปานปานองค์ย่างไง
<laughs>
<laughs> โอ้เพิ่งก็มีหน้าตางามอยู่แม่เนาะ
จ้าจ้า
มีตาแต้มแจ่มจำครบนะพี่น้องแล้วก็แข้งขาเพิ่งก็ดีนะครับ
เขา เขาตัวขันช้อนสวย
แม่ความสูงเท่าไหร่ปานไหนครับ
อ่าร้อยสามสิบหกประกันเลยค่ะ
ประกันร้อยสามสิบหกเนาะ
แมนแมน
แม่มันท้องตัวไหนครับ
ท้องท้องสุกตัว
ท้องสุกดีครับ
แมน
โอ้นี่เนาะแม่ใบเนาะ
แมนกำหนดคลอดนี่แล้ววันที่สิบหกนี่แล้ว
ป้าพี่น้องนะครับท้องท้องสุกนะครับ
อีก สิบมื้อทนตัวสิออกเบิ้งรถเกียร์
แม่ก็จะปรับเลี้ยงความสูงขึ้นอีกเนาะ
แมน
ป้าดอ่างเพิ่นแม่พี่น้อง
พอวัดแล้วมันได้สามสิบหกเป๊ะไหมพี่น้องเบิ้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 งทั้งดากเกลันเอาเด้อ
<laughs>
<laughs> สะโพกลั่นแล้วใกล้แล้วเบิ้งนมมาแล้ว
นี่นะครับพี่น้อง
ยายท่านแม่อำพรกินน่องเถอะผู้ใดสิเอาไปก็เอาไป
ครับ
<laughs> ดีบ่ดีโทรมาออกก่อนที่ไหนบัว
หางเพิ่นก็ยาวด้วยแม่เนาะเนาะ
<laughs> มันค่ะ
โอ้กงหางเพิ่นก็ลดแล้วนะครับ
ได้ได้หางได้ได้เบิดค่ะหน้าตาได้เบิดค่ะ
นมไข่แล้วนะพี่น้องเนาะ
นมไข่แล้วเบิ่งนมผู้เฒ่าเพิ่นมาเบิ่งให้ว่าตัวแม่ว่าซั่น
แม่นบ่ครับ
แม่น
โอ
นมมันต้อมเขาไหม
้ ผู้ที่เพิ่นเป็นเซียนนะแม่เนาะ
แม่นนมอาซี่เต้าต้อมเขาหากันสิแหม
ครับ
เพิ่นว่าตัวแม่ว่าซั่น
โอ้เอาเอาเถอะเบิ้งซีเมนต์เนาะพี่น้อง
เบิ่งเบิ่ง
หรือพี่น้องนะครับเอาไปรุ่นเองนะแม่เนาะ
จ้าซื้อไปรุ่นเองเลยกินน่องเองเลยอย่าท่านให้แม่อำพรกินน่องเถอะเว้ย
ครับ <laughs>
<laughs> อายุดอา
แม่ขอเบิ่งหน้าตาชัดๆนะครับ
ยุด ฮะ
หน้าตาเพื่อนนะครับ
หน้าตาค่ะตาแต้ม
นี่นะครับพี่น้องนี่ตาแต้มนะครับ
ตาตาแต้มแก้มกระจำกลุ่มค้างกะมีเบิ้ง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 โอ้กับข้าวกะไงเบิ้งเบิ้งน่ะ
อืมแข้งขาเพื่อนก็ดีนะแม่เนาะ
เล็บก็สวย แข้งขาสวยเล็บสวยค่ะ
แม่เพิ่นมีขวัญมองดีตรงไหนแน่ครับ
อ่าขวัญทัดดอกไม้มีค่ะ แล้วก็ขวัญหาบเงินหาบทองมีทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็ขวัญอ่าเท้านางจ่าขวัญธิดานางแท่นมีค่ะ
ครับ ท้องท้องสุกเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
นะครับ
ไว้ยักษ์ใหญ่วิไลฟาร์มบุแล้ว
โอ้ปรับของสูงนะครับพี่น้อง
จ้า
เอาแม่มาเรื่องราคาด้วยครับ
ราคาก็ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าแล้วค่ะ
ต่อรองกันได้
ต่อรองได้ค่ะ
นะแม่เนาะ
จ้า
ถ้าเกิดมาออกลูกนี่บ่เป็นราคานี่เนาะ <laughs> โอ้สมเป็นเอาลูกเป็นตัวแม่เนาะแม่เนาะ
อ้าวมันจะเลี้ยมือเมียไว้นะ
บ่เป็นราคานี่แหละครับ
หูหลาย หูหู ผู้ใดมีเล็กเล็กเล็กน้อยอยู่น้ำหนีบ่ต้องห่วงกันแม่นเอาไปก็ได้มันหูค่ะมันหู
โอ้ ครับแม่ หน้าตาเพิ่นก็เปิดดีนะพี่น้องมีตาแต้มใหญ่งามๆนะครับ
แม่น จ้ะ จ้ะเอาทุกลายย่างเพิ่นเบิ่ง เพิ่นน่ะอ้าวนมนมนมดากดากลั่นแล้ว
โอ้ยไก่สิคลอดแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs> วันที่สิบนี่ละอยู่ในใบเพิ่นน่ะ
ครับแม่
แต่ว่าสิฮอดบ่บุ
เนาะ
เบิ่งแหม่พี่แหม่
ท้องเพิ่นใหญ่คักแล้วไหมครับ
เออดากลั่นน่ะจิ้มกระบวมแล้วไหมค่ะ
ครับผม
พี่พี่ลูกละจิ้มบวมแล้ว
โอ้ไกลแล้วไกลแล้วพี่น้อง
เอามา จิ้มก็บวมแล้วหน้าตาก็สวยด้วยค่ะเขาตัวกันสอนงามงาม
เอาไปรุ่นเองเด้อพี่น้องครับไปรุ่นครับ
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> ดากไหม
ครับ
เกลั่นหมดแล้วนมมาไข่แล้ว
โอ้นี่ไก่สิคลอดแล้ว อ่างใหญ่นะแม่เนาะ
แม่น
โอ้ทรงลูกดีเลยครับการอ่างใหญ่เลยครับ อ่ะแม่ขอทวนละเอียดอีกรอบครับ
ก็ว่า ก็
ความสูง
ร้อยสามสิบหกค่ะ
ครับ ท้องท้องสุกไว้
อ่าท้องสุก
เนาะไก่สิคลอดแล้วนะครับ
จ้ะใกล้จะคลอดแล้ววันที่สิบนี่ละ
ครับผมราคาเปิดไว้ครับแม่
ห้าหมื่นเจ็ดพัน
ครับต่อรองกันได้
ต่อรองได้
แถมยาแถมข้าวโพด
อยากได้กับพวกก็จะแถมกับพวกอยากได้ยาก็จะแถมยาเพราะว่าโป้งหลายแล้วพุ่นน่ะเขียวอื้ออยู่พุ่นน่ะหลาย
เบิ่งนะครับควายกินหญ้าได้ดีนะพี่น้องไม่ได้สนใจเลยครับ
คันผู้ใดซื้อไปว่าแม่อำพร มันก็สิออกลูกแล้วแถมยาผมจะหาถุงเนี้ยให้ไปเลย
สิบถุง
ให้ไปเลย
<laughs> ขอห้าให้สิบเลยนะแม่เนาะ
ขอยายสิไปเลย
เอาพี่น้องนะครับ
กระบังแม่อำพรที่เราสูงร้อยสามสิบนั่นเนาะสูงร้อยห้าสิบสามเนาะ
บอกแม่ควายเพิ่นกับเป็นจะเลี้ยงนะครับพี่น้องคือควายเพิ่นจะอ่างเนาะ
แม่น แม่นอ่างไงค่ะมันอ่างไง
กับ อ่างไงนะครับอ่างไงแต่กินหญ้าดีอยู่พี่น้องผู้ใดมีหญ้าหลายๆกับไปเลี้ยงซอยกันนะครับ
เฟียงกะสร้างยากะตามกินดีเบิดค่ะ
ครับ เนาะแม่เนาะ
จ้า
เบิ่งเนื้อหนังลำคิงเพิ่นนะครับเป็นตากินหญ้ากินฟางกินเฟียงดีนะครับพี่น้อง
จ้า เบิ่งดูมาเหียนเท่าใดก็เหียน
นะครับ ราคาที่แม่เปิดไว้ก็ห้าหมื่นเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นค่ะแม่น
พี่น้องสู่เท่าใดไว้เท่าใดก็โทรมาสอบถามกับแม่อำพรอีกครั้งนึงนะครับพี่น้อง
จ้าจ้าจ้า
แม่แล้วก็ต่อรองกันได้หลายอยู่นะครับ
<laughs>
อ่ะแม่ไปเบิ่งตัวไม้ครับ
จ้าเอาเถอะเอาไป
อ่ะอันนี้ก็เป็นตัวที่สามครบที่สามนะครับ
จ้าจ้า
อ่ะแม่ขอรายละเอียดครับ
ก็ แม่นี่ก็แม่ลูกค่ะ
แม่ลูกเนาะแม่เนาะ
ก็ ลูกเขาก็ลูกเพชรลำโขง
ลูกเพชรลำโขงนะครับเดี๋ยวขอเอ็ดตัวแม่ก็ได้แม่ความสูงหลายปานใดครับ
ค่ะ ความสูงประกันเลยค่ะร้อยสามสิบห้าสามสี่เลยค่ะ
ครับ แม่สถานะเป็นท้องตัวใดครับ
เอ่อท้องลูก ของเบิ้มพระลานไหมพระรวยค่ะพระรวยได้ใบเพิ่นน่ะ
อ๋อเนาะใบเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะแม่น พระรวย
นี่นะครับนี่นะครับเจ้าพะรวยก็จะเป็นลูกของเบิ้มพันล้านเด้อพี่น้องนะครับ
จ้า จ้า หยุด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 โอ้ยหวนน้ำลูก
แม่ก็จะมีใบนะครับผสมจริงเนาะแม่เนาะ
จ้าหยุด จ้าผสมจริงค่ะ
ผสมจริงนะครับ
อ่าเพชรลำโขงจังอ่าผสมหลอดค่ะ ลูกเดินตามเพชรลำโขง
เพิ่นห่วงน้ำลูกเนาะพี่น้องเนาะ
เออไล่ลูกมาก่อนเถอะ หยุดหยุดหยุดเพิ่นห่วงลูกเพิ่น
<laughs>
<laughs> ตรวจท้องแล้วเด้
แม่รับประกันเนาะ
รับประกัน
รับประกันเลยนะครับ
ตรวจท้องแล้ว ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
บ่แม่นร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรวจท้องเรียบร้อยแล้ว
อ่าไล่ลูกมาเลยไหมครับ
มาลูกหลานมามา
โอ้ลูกเพิ่นแม่แม่คือเสียงอุ้ยหุยเลยครับ
โอ้งามตัว
นี่ แม่เพิ่นเป็นลูกตัวไหนครับ
ตัวนี้ลูกเพชรลำโขงค่ะ
ลูกเพชรลำโขง
แมนแมนมีใบมีหลอด
อ๋อเนาะแม่เนาะใบเนาะ
จ้าจ้า จ้า จ้า
นี่นะครับเพชรลำโขงนะครับแม่เราก็จะมีใบมีหลอดด้วยพี่น้อง
จ้า
นี่นะครับ
หยุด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 
มาแม่แล้วเบื้องเลียดใกล้ๆครับ
หยุด จ้ามาเลยค่ะเลย
นี่หน้าตาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
จ้า ขวัญดีนะค่ะ ขวัญ
แม่ไม่ควรมองไหนเนี่ยครับ
ขวัญบังบังเอามาทางหน้าบังโอ้ยอย่าหวนหลายอิ่มกับอิ่มหรอเด้ล่ะ นี่หยุด ขวัญเท่านังจ่าขวัญธิดานั่งแท่น ขวัญหาบเงินหาบท้องสองฟังเลยค่ะ
ครับแม่
ขวัญสวย ลูกสาวเพิ่นก็มีขวัญทัดดอกไม้พร้อมเด้
ครับ
<laughs> เอาเอากินยาเอากินยาเอา
โอ้คนหางเพิ่นยังไงแท้แม่
เอากินยาให้แกกินยาซะ
เนาะ หางล่ามหางพัวดีเนาะ
หางล่ามค่ะ
แม่ลูกยังกินนมเนี่ยเนาะ
กินนมค่ะกินนม
เต้าเพิ่นยังไงอยู่ไหมครับ
แมน ลูกอะนี่ละเขาหาเดือนนี่ละสี่เดือน ไปแล้วหาเดือนนี่ละค่ะ
ลูกสาวเพชรลำโขงนะครับแม่ได้จากเดือนแล้วครับ
แมน สิบ่ในใบสิบ่หาเดือนพอดีบ่ฮะ
ประมาณนี้เนาะ
แมน
สีเพิ่นยังเหลืองหุ้ยเนาะพี่น้องเนาะ
มา สีเหลือง
นะครับ
งามเอากินซะสัน
ลูกสาวเพชรลำโขง
เพิ่นกินยาดีตัว
<laughs> โอ
กินยาดีๆกินเฟียงก็ดีเพิ่นโหนน้ำยา
้ ครับเพิ่นกับฮนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็อยากกินยากินเลี้ยมไปนะครับ
จ้ะ เพชรลำโขงในท้องของพารวย
แม่ปล่อยตามธรรมชาติเลยเนาะทายธรรมชาติเลยนะครับ
จ้ะ จ้ะ
นี่นะครับ
พารวยนี่สูงร้อยหกสิบพุ่นเด้อ
ครับผม
พารวยพอในท้อง
อืม
ผสมจริงค่ะผสมจริง
ก็เป็นลูกของเบิ้มพันล้านเนาะ
ลูกของเบิ่มพันล้านค่ะ
นะครับ ตัวในท้องก็จะเป็นหลานเบิ้มพันล้านเนาะพี่น้อง
แมนแมนแมน
แม่ผสมได้จากเดือนแล้วครับอยู่ในใบ
โอ้ มันเห็นตัวอ่อนน่ะแม่สิบ่สองเดือนหรอบ่ฮะ
ประมาณประมาณประมาณสองเดือนเนาะ
สองเดือนอยู่ในใบสองเดือนล่ะ
แม่นครับอยู่ในใบประมาณสองเดือนนะครับ
แมน
กระดูกเนาะพี่น้องเนาะเล็บเข่งเล็บขาเพิ่นหนาดีนะพี่น้องนะครับ
แมน บ่อยากบังคับนะอยากกินก็ให้กินไปรวด
ครับแม่
อยากให้พี่น้องเบิ่งพร้อมว่าเขากินยาดี
กินยาดีบ่สิเนาะแม่เนาะ
แม่น
สำหรับผู้เพิ่นเอาไปเลี้ยงเนาะแม่เนาะ
อ่า แข้งขาก็ใหญ่เล็บก็สวยเด้อค่ะ
ครับ
ลูกแรกเด้อนี่ลูกแรก
ลูกแรก
ตัวสองในท้อง
นะครับตัวที่สองในท้องเนาะ
แมน แมน
โอ้กินยาดีเนาะแม่เนาะ
แม่กับลูกกินยาแข่งกันเสียงกันบุล่ะ
<laughs>
<laughs> สวยค่ะสวยกระบาลกว้างจ้ะเขาตัวขันซ้อนสวย ลูกเพิ่นมีหาบเงินหาบทองแล้วก็เขาทัดขวัญทัดดอกไม้มีเด้อค่ะเด้ออยู่กกหูนี่
ครับแม่โอ
ขวัญทัดดอกไม้ขวัญ้ อ่าขวัญสีดาทัดดอกไม้เข้าไปหาพระราม
นี่นะครับ
พระนางเอ้ยหอมดอกจิกมาชื่นฮอดความหลังหอมดอกหั่งมาชื่นฮอดความเก่าหอมดอกคัดเข้าคือจะเฒ่าว่าเป็นขวัญมหาเสน่ห์
ครับแม่
คันผู้มักก็ว่าดีมีความรู้คันผู้บ่มักก็ว่าเว้ามาก
เออ
<laughs> แล้วคนมักเว้าเนาะ
<laughs> แม่นแม่กะ
<laughs>
มันก็เป็นธรรมดานะแม่เนาะ
แม่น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  <laughs> จ้า
กะ ร้อยพ่อพันแม่นะแม่เนาะผู้มักผู้บ่มักนะครับ พี่น้อง
ผู้ใดบ่มักก็ผ่านเด้อพี่น้อง
ครับแม่นอยู่ครับ
อันผู้ใดมักแม่อำพรก็ขอบคุณหลายๆว่าอยากให้พี่น้องรู้นำน่ะนะว่าเฮามีความรู้ก็อยากแสดง
<laughs> แม่นครับแม่ก็ ก็จะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะพี่น้องเนาะ
อยากเว้า วิทยาทานเพิ่นฟังนำ
ครับเพราะแม่อำพรก็จะมีความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ
แม่น
มาฝากพี่น้องน้ำนะครับ
แม่น ก็เสริมกันไป
ครับ
ก็ผู้บ่รู้ก็สิรู้ดีล่ะก็สิดีไปอีกแนวนึง
แม่นครับแม่ สำหรับผมแล้วมันก็บ่ได้มากมายเนาะแม่เนาะ
จ้า
ก็แม่ก็เว้าไปตามความรู้ที่แม่เคยเคยรับรู้มานะครับก็เว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ
จ้า แม่น แม่น <laughs> อยากให้รุ่นลูกรุ่นหลานฮู้นะว่ามันหยังดอก
แม่นครับแม่
บ่อยากให้เข้าใจผิดไปห้างเที่ยก็เข้าใจผิดเฮาก็รู้มาก็โอ้ยเนาะว่า
ครับแม่บ่บางคนเพิ่นก็อยากรู้ราคาเร็วๆเพิ่นบ่อยาก
เออแม่นอยู่
ฟังบ่อยากจังเนาะแม่เนาะเพิ่นบ่ค่อยเปิดรับนะแม่
เอ้าบ่ทันบอกราคาดินี่แม่นบ่
<laughs> แม่นครับเดี๋ยวจะถามราคาแล้วครับ
อุ้ยเนาะลืมเข้าตัวนี้แม่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน
<laughs> ห้าหมื่นเจ็ดพันเนาะแม่เนาะ
แม่นซื้อสองได้สาม
ครับ
อืมประกันเลยตัวที่สามนี่
ห้าหมื่นเจ็ดพันเนาะ
ท้องอ่ะ ฮะ
แม่ต่อรองกันได้บ่ครับ
มีตัวรองได้
ต่อรองได้
มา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 
เนาะ นะครับ
เอาเบิ้งอกบักเผาเขาก่อนมามามาเบิ้งอกบักเผาก่อนเอ้ยล่ะให้เพิ่นเบิ้งเอาเบิ้งเลยอกเผาใหญ่ตัว
อ่ะ นะครับ โอ้
อืม
โหเผาใหญ่เด้อพี่น้องนะครับ
เผาเผาใหญ่อกเผาใหญ่
กระบาลเพิ่นใหญ่นะครับวงเขาเพิ่นเปิดดีดีนะครับ
แม่นกระบาลกว้างเขาเปิดกระบาลใหญ่เพิ่นเอาเล็ม
แม่เราเปิดแม่ลูกไว้หาหมื่นเจ็ดนะพี่น้องพี่น้องซื้อเท่าใดไว้เท่าใดโทรมาสอบถามกับแม่อำพรได้นะครับพี่น้องครับ
ห้าหมื่นเจ็ดพัน แม่น คอยโทรมาวะได้เบิด
เนาะแม่เนาะ
แม่น
ได้เท่าใดก็ค่อยว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ
อันบ่ได้กำไรจับบาทก็ขายเด้
กะขายเนาะ
เออเพราะว่ามันหยังวะติเอ้าอยากขายเนาะ
ครับ <laughs> พ่อแม่ก็แบ่งแบ่งกันไปเลี้ยงเนาะเขาก็บ่ได้ว่าสิเอากำไรหลายนะพี่น้องเนาะก็ให้อยู่กันได้ทั้งทั้งสองฝ่ายนะครับ
<laughs> แม่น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  แม่น แม่น จ้ะเฮ้ยมันงามอีหลีกระบาดมันแหมเนาะจะว่าบ่
โอ้ยกินหญ้าเก่งนะแม่เนาะควายเนาะ
กินยานี่บ่ต้องห่วงมีเท่าใดแหนบัดขนาดใหญ่แหงนี่แม่น
อ่ะแม่ก่อนจะปิดคลิปนะครับขอทวนรายละเอียดแม่ลูกอีกจักรอบนะครับ
จ้า จ้าแม่ลูกลูกเพชรลำโขงในท้องทับอ่าเพชรมารวยไว้รับประกันท้องค่ะ
ครับ
แล้วก็เปิดในราคา ห้าหมื่นเจ็ดพันบาท
ต่อรองได้นะแม่เนาะ
ต่อรองได้
นะครับ
แถมหญ้าแถมข้าวโพดด้วย
ครับ
จ้ะ
ความสูงแม่เพิ่นได้ไหมแม่
อ่าร้อยสามสิบห้าไปเลย
ครับ รับประกัน
รับประกัน
นะครับ
จ้ะ
เพิ่นก็จะเป็นควายที่นะครับ พี่น้องกินหญ้าเก่งเนาะ
จ้ะ
แล้วก็เพิ่นก็มีโครงสร้างที่ดีอยู่ด้วยพี่น้อง
จ้ะ
คือควายเพิ่นลูกแรกลูกสองพร้อมเนาะแม่
จ้ะ ค่อยสดค่ะ
ควายยังสดอยู่นะครับนะครับ แม่เปิดไว้แค่หาหมื่นเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะสูงเท่าใดว่าเท่าใดก็โทรมาสอบถามกับแม่อำพรอีกทีนึงนะครับเมื่อนี้
จ้ะ ห้าหมื่นเจ็ดพันค่ะ ประกันท้อง
คลิปเขาก็เปิดทั้งหมดสามสามตัว
สามอ่าหนึ่งโคมสองท้อง
ครับ
โอ้สามท้อง
ครับ
กับแม่นี่ละ
ครับผมนะครับ มักตัวใดนะครับ ชอบตัวใดนะครับก็โทรมาสอบถามกับแม่อำพรนะครับ
จ้ะ
อ่าสู่เท่าใดนะครับไว้เท่าใดก็โทรมาสอบถามกันเบิ้งเนาะแม่เนาะคอยโทรกันเนาะ
จ้า จ้าคอยโทรมา
คอยโทรบอกกันนะครับ
มักราคาใดแม่พรจัดให้ได้เบิด
ครับแม่ แม่อำพรเราค่อนข้างจะบอกง่ายลดง่ายอยู่พี่น้อง เปิดราคาเป็นแสนกับขายตามแสนก็มีนะครับเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น จ้าจัด สรรหามาให้ตัวใดงามๆลูกดีๆนมดีๆน้ำนมดีจัดมาให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ราคาย่อมเยาคุยกันได้
ควายเป็นตะเลี่ยงเนาะพี่น้องเนาะ
จ้าจ้าจ้า
นะครับ แม่ลูกนะครับ ตัวเมียนะครับก็มีแม่ท้องก็มี
<laughs> เบิ้งเอาโลดจินยาพี่น้อง
นะครับ แม่ใหญ่นะครับใส่ยักษ์ก็มีนะครับ
จ้า
ให้เรียกกันนะครับ พี่น้องอ่ะคลิปนี้สนิทกันเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับสำหรับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมบ่าวต้อมและแม่อำพรนะครับ ก็ต้องขอลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ